เคล็ดลับนะคะในการซักผ้านะคะ ให้ขาวจั๊วะแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปค่ะสบู่เก่าๆเหลือๆนะคะก้อนเล็กๆนะคะเพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะมาใส่ไว้เลยค่ะก็น้ำสบู่หนึ่งก้อนนะคะใส่ไปนะคะแล้วก็แช่ในน้ำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหัวเชื้อในการซักผ้าให้ขาวจั๊วะนะคะขจัดคราบดำที่คอได้นะคะแก้คราบประจำเดือนได้แก้คราบหมึกแบบเข้มๆนะคะที่ติดอยู่ที่เสื้อลูกเรานะคะก็ได้ด้วยสูตรนี้ไปค่ะเป็นเบกกิ้งโซดานะคะหาซื้อได้ตามที่ห้างได้เลยนะคะอันดับต่อไปค่ะผงซักฟอกค่ะทั่วไปค่ะที่มีเม็ดบีดสีฟ้าๆนะคะถ้าเราจะขาวได้ไวมากอันดับต่อไปค่ะก็เป็นน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ อันดับต่อไปน้ำยาล้างจานค่ะอันดับต่อไปค่ะมะนาว แปรงซักผ้าค่ะแล้วก็นี่หัวใจหลักของเราค่ะวันนี้กะละมังซักผ้าเลยค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆในการขจัดคราบเหลืองๆนะคะที่คอเสื้อค่ะเพื่อนๆน้ำสบู่ที่เราแช่ไว้ค่ะใส่ลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สามสามช้อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันดับต่อไปค่ะน้ำยาล้างจานนะคะ สองช้อนนะคะเพราะว่าเสื้อลูกชายแม่ก้อยดำมากค่ะเพื่อนๆ อันดับต่อไปค่ะผงซักผ้าขาวนะคะเพื่อนๆจ๋าดูที่เน้นว่าเป็นขาวนะคะ หนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆ ต่อไปค่ะอยากให้ขาวจั๊วแบบง่ายๆค่ะเราใส่เบกกิ้งโซดาค่ะเพื่อนๆจ๋า หนึ่งสองค่ะ เราก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้จะเป็นกรดแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆจ๋าทำให้ผ้าเราขาวจั๊วแบบง่ายๆเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆหัวเชื้อในการซักผ้าขาวของเราค่ะเพื่อนๆนี่ฟองจะฟูอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะแล้วเพื่อนๆก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่งถ้วยอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็วางเสื้อขาวเลยนะคะนี่เราจะมาขจัดคราบดำๆก่อนนะคะนี่ตักถ้วยนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะราดไปที่ขอบดำๆนะคะปกคอเสื้อของลูกๆเราเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ใช้แปรงนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นแปรงอ่อนๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะซักเลยค่ะ โอ้โห ซักปุ๊บนี่ขาวทันตาเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห คราบดำๆเอาอยู่จ้า เศษสบู่เล็กๆนะคะที่อยู่ในห้องน้ำนะคะเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะคะนี่คือหัวเชื้อในการซักผ้าขาวเลยค่ะเป็นสูตรลับนะคะของร้านซักเสื้อผ้าซักอบรีดเลยค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูใกล้ๆว้าว <laughs> ทำเลยนะคะเพื่อนๆอันดับตรงนี้นะคะดำนะคะ ให้ลูกชายแม่ก้อยไปลุยอะไรมา ราดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ อ่ สูตรลับเสื้อขาวค่ะ นี่นะคะที่เป็นใต้จักรแลนะคะ จะมีคราบเหลืองๆนะ เพื่อนๆก็ใช้นะคะ สูตรนี้ค่ะ ต้อยลงไปแบบนี้เลยค่ะ คราบเหลืองๆนะคะ จากลูกกิ้งนะคะ หรือจากไขมันที่ผิวของเรานะคะ บริเวณใต้จักรแลเนาะ เสื้อนักเรียนของคุณลูกค่ะ ไม่ขาวจั๊วะเหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆ แปรงจ้า ขาวขาว จักรแล ดำมากค่ะแม่ก้อยเนี่ย โอ้โห นี่ เราก็มาเช็คนะคะ ยังมีจุดไหนนะเพื่อนๆจ๋าที่ยังดำๆนะ ตรงนี้จ้าจัดเลยค่ะ คือช่วงตัวด้านบนนี่แหละค่ะ ถ้าจะเปื้อนนะคะเพื่อนๆ ปกเสื้อจักรแล้นะคะ หรือครึ่งตัวด้านบนค่ะ ใช้แปรงเลยค่ะ ขัดเลย ขาวจั๊วขาวจั๊วโอ้นี่นี่นี่ เรามาแช่ที่ตรงนี้ต่อนะคะ คืออยากให้ขาวจั๊วเหมือนใหม่นะคะ ประมาณพอทุ่มๆเสื้อนะคะ ใส่นะคะ แฟบลงไปเลยค่ะ ที่เขามีเม็ดบีดสีน้ำเงินนะคะ จะทำให้เสื้อเราขาวไวมากหนึ่งช้อนนะคะ เพราะว่าเสื้อเราขาวแล้ว โอเคค่ะ ใส่นะคะเบกกิ้งโซดาค่ะเพื่อนๆหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็คนให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ เราก็จะแช่ไว้นะคะสามสิบนาทีนะคะ ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ตามเนื้อผ้านะคะ ถ้าผ้าหนาก็จะหนึ่งชั่วโมงนะคะ ผ้าบางก็ครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆแช่ลงไปเลยค่ะ อยากให้ขาวจั๊วะทวีคูณเหมือนใหม่ค่ะเพื่อนๆจ้ะอันดับต่อไปเราก็ขยี้เบาๆเลยเนี่ยเพื่อนๆดู โอ้โหโอ้โห เนี่ยโอ้โหขาวเลยนะคะเพื่อนๆโอเคไหมคะโอ้โหแต่ไม่ค่อยชอบนะคะเนี่ย ตรงนี้ที่ดำดำ ดำคักดำแน่ เนี่ย โอเคค่ะ เราขยำพอประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยก็ขอแช่เพียงนะคะ สามสิบนาทีนะคะ เพราะว่า ขาวเป็นที่พอใจของแม่ก้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีเรามาเจอกันนะคะค่ะครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ขยี้อีกซ้ำอีกครั้งนะคะ ตัวเหมือนใหม่ นี่ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว้าว ยังไงคะเพื่อนๆอ่ะเราก็ไปล้างน้ำสะอาดเลยค่ะ น้ำสะอาดพร้อมจ้า คือเพื่อนท่านไหนนะคะ ที่มีเครื่องซักผ้านะคะ ก็ไปใส่เครื่องซักผ้าค่ะ ปั่นซักได้เลยนะคะแม่ก้อยซักน้ำสะอาดไปแล้วรอบนึงนะคะ นี่เป็นน้ำสองนะคะ น้ำสองเราจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะเพื่อนๆแช่เสื้อขาวของเราไปเลยค่ะ ยาเราก็แช่ไว้นะคะห้านาทีนะคะเพื่อนๆแล้วแม่ก้อยก็จะนำไปตากซักเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆจ๋าขาวจั๊วะมากๆเลยค่ะ